ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทาง ไลน์ Motto เก้าห้า ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มนะครับ
ครับสวัสดีครับพบกันกับการเสี่ยงทายไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเองไม่มีทีมงานไม่มีผู้ช่วยไม่มีแอดมินและไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นผมไม่ได้รับสอนนะครับและที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นไม่มีการชวนทำบุญไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับโอเคมาเข้าเนื้อหาการทำนายไพ่ทาโร่ของวันนี้กันนะครับก็จะเป็น random นะวันนี้เป็น random ในหัวข้อที่ว่าใครรักคุณมากเขาอยากเคียงข้างคุณตลอดไปเออน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เป็น random นะปกติการทำนายผมจะใช้ไพ่หนึ่งถึงสองสำรับแล้วแต่ความเหมาะสมซึ่งวันนี้ผมจะใช้ไพ่เพียงสำรับเดียวนะครับนะ random ในหัวข้อที่ว่าใครรักคุณมากเขาอยากเคียงข้างคุณตลอดไปนะครับ เราทำนายกันไปตามแนวทางสากลนิยมนะครับผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะเออและนี่คือความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับทำใจสบายๆนะ ระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือพระคุณครูบาอาจารย์พระคุณบิดามารดาหรือสิ่งใดก็แล้วแต่ที่คุณใช้ยึดเหนี่ยวจิตใจอยู่ตอนนี้ทำใจสบายๆเสี่ยงทายไปพร้อมๆกันใครรักคุณมากเขาอยากเคียงข้างคุณตลอดไป ไพ่ใบแรกคือโอ้โหเจ็ดดาบ Seven of Swords คุณผ่านอะไรมาเยอะนะเกี่ยวกับประสบการณ์การคบหาผู้คนการงานการเงินชีวิตส่วนตัวการเปลี่ยนสังคมต่างๆการโยกย้ายที่อยู่อาศัยหรือสิ่งใดๆก็แล้วแต่ที่อาจจะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างและล่าสุดคุณมีแนวโน้มที่บางท่านนะบางท่านเท่านั้นพลังงานรวมแบบนี้ไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับถ้าเป็นพลังงานของคุณรับเอาไว้ลองดูซิว่าตรงหรือไม่ตรงล่าสุดเนี่ยคุณมีแนวโน้มที่จะมีปัญหากับเพื่อนหรือคนใกล้ชิดหรืออะไรสักอย่างที่มันเกี่ยวกับการมากคนมากความเออหรือใครก็แล้วแต่ที่ทำอะไรลับหลังคุณแบบนี้แล้วคุณได้ไปล่วงรู้ความจริงซึ่งเป็นผลดีนะเอาจริงๆมันควรจะเป็นผลดีหมายความว่าถ้าคุณไปล่วงรู้สิ่งใดเข้ามันจะเป็นประโยชน์กับคุณอ่าสิ่งนั้นจะเป็นประโยชน์กับคุณส่งผลให้คุณได้เพื่อนใหม่สังคมใหม่ละทิ้งสังคมเดิมๆหรือแม้แต่การจบบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่ได้เช่นกันนะครับมาดูกันซิเออ เจ็ดดาบ มากคนมากความจริงๆช่วงเวลานี้ถ้าแนะนำจากใบแรกเลยนะจากใบแรกใบนี้เลยคือ ปลีกวิเวกเท่าที่ทำได้จะสบายใจมาก ช่วงเวลานี้ค่อนข้างมากคนมากความตรงหรือไม่ตรงลองพิจารณาดูนะครับบริบทแต่ละท่านต่างกันไปเราดูพลังงานรวมกันโอ้หนึ่งดาบยินดีด้วยสิ่งที่คุณตั้งใจทำหรือตั้งใจคิดไว้ตอนนี้มุ่งมา่ปรารถนาไว้มีโอกาสประสบความสำเร็จขอแค่เพียงตั้งใจจริงไม่ท้อถอยไม่ย่อท้อไม่ท้อถอยไปเสียก่อนไม่มีใครทำอันตรายคุณได้ไม่มีใครโค่นล้มคุณได้ยกเว้นคุณท้อถอยเอง ยกเว้นคุณสะดุดขาตัวเองล้มเองนะครับ อันนี้ต้องขออนุญาตทำนายตามตรงไม่ได้ว่านะ ความตั้งใจสูงความตั้งใจดีขนาดนี้จะเป็นไปได้ ระวังเรื่องเดียวอย่าท้อถอยเองนะ ไม่มีใครเบียดเบียนคุณได้ขอให้เชื่อมั่น แล้วก็อืม แล้วใครที่รักคุณมาก ใครที่รักคุณมากที่อยากเคียงข้างคุณตลอดไป เออ ใครรักคุณมากตอนนี้ โอ้โห คนทำงานหนัก อ่า คนที่ทำงานหนักในความสัมพันธ์เก้าไม้เท้า Nine of Wands คนคนนี้เหมือนพยายามจะเข้าหาคุณ หรือพยายามจะมีคุณไว้ในชีวิต อ่า คุณกับเขาเนี่ยมีความสัมพันธ์กันในลักษณะเพื่อนหรือคนรู้จัก หรืออาจจะเป็นลูกค้าหรือคนที่ connection ใดๆก็แล้วแต่ที่ทำให้เรียกว่ารู้จักกันแล้ว แต่ไม่ยังไม่สนิทกันมากมาย ยังไม่สนิทกันมากมาย เขาพยายามทำงานหนักในความสัมพันธ์ เขาพยายามที่จะมีคุณไว้ในชีวิต แต่เขายังไม่กล้า action อะไรมาก เพราะเขากลัวคุณไม่เล่นด้วย เขากลัวคุณเข้าใจผิด หรือกลัวการเข้าหน้ากันไม่ติดอะไรแบบนี้ มาขอดูไพ่ขยายหน่อยสิทำไมเขาจึงคิดอย่างนั้น เอ๊ะเขารักคุณตามหัวข้อนะ ผมว่า แล้วก็อ่า นี่ The Moon เขารักคุณจริงๆ รักจนเก็บไปคิดมาก กังวลมาก ทำงานหนักในความสัมพันธ์ ตอนนี้เขากังวลว่าคุณมีใครแล้วหรือยัง มีคู่หรือยัง เพราะการใช้ชีวิตของคุณดูสุขสบายลันลาดูดีเหลือเกิน เขาแอบสงสัยว่าคุณมีใครซ่อนไว้หรือเปล่า คุณมีแฟนหรือยัง มีแม้แต่มีครอบครัวหรือยังอะไรแบบนี้ คนคนนี้นะครับ เวลาว่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลากลางคืนนะเฝ้าฝันเฝ้าคิดถึงหน้าคุณเลยนี่ไม่ได้เวอร์ทำนายตามหน้าไพ่ The Moon ออกมาขนาดนี้ เออ ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับเขาแล้วเขาจะ action อย่างไรต่อไป คนนี้มีแนวโน้มรักคุณมาก แอบรักเงียบๆตอนนี้ รู้จักกันแล้วแต่ยังไม่สนิทกัน แล้วก็โอ้ ดีงาม เขาคิดดี เขาทำดี สองไม้เท้า Two of Wands เขามีเจตนาดี คนคนนี้คบได้แน่นอน เพียงแต่ว่าช่วงเวลานี้ถ้ายังไม่สนิทกันมากก็ไม่เป็นไร ให้ทุกอย่างดำเนินไปตามธรรมชาติ ดำเนินไปตามปกติ คนคนนี้ความคิดของเขาคือ เขามองว่าเขาน่าจะมีอนาคตที่ดีให้คุณ หรือนำสิ่งดีๆมาให้คุณได้ ในบางกรณีนะ บางกรณีบางท่านเขาอาจจะฐานะเหนือกว่าคุณแล้วอยากอุปถัมภ์ดูแลคุณด้วยซ้ำไป เพียงแต่ว่าเขายังลังเลอยู่ว่า ถ้าเขาเสนอข้อเสนออยากดูแลคุณแบบเนี้ย คุณจะเข้าใจผิดเขาไหมเออ คุณจะหาว่าเขาดูถูกคุณไหม สมมุติว่านะ ยกตัวอย่าง ถ้าเขาเสนอว่า เอ้ย มาคบกันไหม เดี๋ยวเราดูแลเธอเองอะไรแบบเนี้ย คุณจะเข้าใจเขาผิดหรือไม่อย่างไร ประมาณนี้นะครับ เขาค่อนข้างคิดเยอะ แต่เขาจริงจังมาก เขาอยากมีคุณตลอดไปจริงๆ ชัดเจนมาก สองไม้เท้าขนาดนี้ เขามองอนาคตแล้ว เขามองว่าถ้าเขาจะมีคู่ เขาจะต้องอยากได้คุณเนี่ยแหละ หรืออย่างน้อยๆหาคนลักษณะคุณเนี่ยแหละ ซึ่งดูไปดูมาแล้วเขาก็หาใครมาเทียบคุณไม่ได้ เออ ประมาณนี้เลยนะครับ ว่ากันไปตามหน้าไพ่นะครับ ตำราสากลว่าไว้ชัดเจน เขามองอนาคตชัดๆ และในอนาคตของเขามีคุณอยู่ด้วย อ่า นี่เขาพร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหลายเจ็ดไม้เท้า Seven of Wands ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคส่วนตัวหน้าที่การงานสังคมของเขา สิ่งแวดล้อมคนแวดล้อมของเขา หรือแม้แต่ความพยายามในความสัมพันธ์ คนคนนี้มีความพยายามสูงมาก เป็นไปได้หลายอย่างนะ ในบริบทของเขาและของคุณตอนนี้ เขาอาจจะเจอภาระหนักมีภาระต้องรับผิดชอบหลายอย่างอยู่ทำให้ไม่สามารถมาทุ่มเทเรื่องความรักความสัมพันธ์ได้เต็มที่ แต่อีกใจหนึ่งก็กระวนกระวายอยากมาพบหน้าคุณอยากมาเจอคุณ บางคนบางท่านบางคู่มีโอกาสเจอกันบ่อย แต่ได้คุยกันน้อยอ่าแบบเจอกันแวบๆอาจจะทักทายสวัสดีกันแล้วก็แยกย้ายไปทำงานอะไรแบบนี้ หรือนานๆเจอกันทีก็เป็นไปได้แล้วแต่แต่ละท่านนะครับประมาณนี้ แล้วเขาจะทำยังไงต่อไปเออ เขารักคุณแน่นอน พลังงานวันนี้คนคนนี้กำลังทำงานหนักในความสัมพันธ์อยู่เงียบๆยังไม่ใช่คนที่คบหากัน แต่เขากำลังจะเข้าหาคุณ เออ มาแน่ นี่ไงพูดไม่ทันขาดคำเขากำลังจะเข้าหาคุณไพ่รู้ใจเราจริงๆอัศวินถ้วยออกมา เขาจะมามอบถ้วยยื่นความสัมพันธ์ดีๆให้คุณ จะมาขอสานสัมพันธ์เอามิตรไมตรีดีๆมาให้ ย้ำเลยว่าเป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้ว แต่ยังไม่ได้เกี่ยวข้องสัมพันธ์ใดๆกันในเชิงคนรักคู่ครองอะไรแบบนี้ เป็นคนรู้จัก ซึ่งอยากพัฒนาเป็นคนรู้ใจ เขาจะมาจีบคุณว่าง่ายๆ แต่เขากำลังรวบรวมความกล้าอยู่ดังกล่าวไปแล้วว่าเขาอยากมีคุณในอนาคต อยากมาเสนอข้อเสนอดีๆให้คุณ แต่กลัวคุณเข้าใจผิด กลัวจะสื่อสารผิดพลาดอะไรแบบนี้ คนคนนี้จีบคุณแน่ ไม่ช้าไม่นานนี้ เพียงแต่ว่าเขาจะเข้าหาคุณด้วยวิธีใดเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ น่าสนใจ พลังงานดีๆแบบนี้เรื่องเชียร์ให้คนรักกันเราถนัดมากเราย้ำอยู่เสมอ <laughs> แล้วก็โอ้เด็กถือเหรียญ Page of Pentacles คนนี้จิตใจมั่นคงเชื่อได้เลย การเป็นเด็กถือเหรียญเนี่ยไม่จำเป็นว่าเขาจะต้องเด็กกว่าคุณเสมอไปนะโอเคคนมีอายุน้อยก็โดดเด่นในบริบทนี้หน้าไพ่แบบนี้ตำราสากลว่าไว้คนมีอายุที่อายุน้อยกว่าจะโดดเด่นแต่อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าแล้วมีนิสัยเหมือนเด็กๆมีความร่าเริงซุกซนสนุกสนานเหมือนเด็กๆก็เป็นไปได้หรือจะตัดเรื่องอายุออกไปอายุไม่เกี่ยวเลยก็เป็นไปได้เพราะสมัยนี้คนเราอายุเท่าไหร่ก็ไม่สำคัญอยู่ที่ความชื่นชอบความนิยมชมชอบไลฟ์สไตล์แต่ละคนบางคนอายุมากแล้วแต่ดูวัยรุ่นจังเลยก็มีประมาณนี้ที่แน่ๆการถือเหรียญในภาพความเป็นเหรียญคือความมั่นคงจิตใจหนักแน่นมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงง่ายๆคนคนนี้รักแล้วรักเลยชอบแล้วชอบเลยปักใจชอบคุณแล้วเขาจะเดินหน้าจีบคุณอย่างแน่นอนอ่า ไหนมาดูซิ ขอให้ไพ่บอกลักษณะคนคนนี้เพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะครับ อืมเขาเป็นใครลักษณะยังไงโอ้ The Fool ลักษณะของคนคนนี้นะ พื้นฐานเลยเป็นคนจิตใจดี ไม่ค่อยคิดกังวลอะไรมากมาย ยกเว้นเรื่องคุณ เขาไม่กังวลเรื่องอื่นเลย เขาใช้ชีวิตลันลาได้ตามปกติ แต่เวลาว่างเวลากลางคืน เวลาเหงาๆเขาจะคิดถึงคุณนึกถึงเรื่องคุณอะไรประมาณนี้ คนคนนี้ไม่มีพิษมีภัยกับใคร ค่อนข้างจะลันลาด้วยซ้ำแต่ลันลาในที่นี้ไม่ใช่ไม่ดี หมายถึงสำมะเลเทเมาไม่ใช่นะลันลาในที่นี้คือมองโลกในแง่ดีตามบริบทนี้ความ The Fool เขาอาจจะมีข้อที่ต้องติงสักนิดนึงคือเขาอาจจะมองโลกในแง่ดีจนเกินไป อาจจะประมาทได้ในบางเรื่อง ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยดูกันในอนาคต ถ้าคุณกับเขาได้คบหากัน คุณอาจจะมีส่วนช่วยในการดูแลชีวิตเขาบางส่วน ช่วยเตือนสติกันอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ แต่ที่แน่ๆคนคนนี้ไม่มีพิษภัย จริงจังจริงใจมาดี นี่คือลักษณะโดยรวมนะครับ อีกลักษณะหนึ่งที่เห็นจาก The Fool คือเป็นคนอารมณ์ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส บางคนหัวเราะเสียงดังด้วย ยิ่งกับถ้าคนสนิทกันนะ ถ้าสนิทกันเนี่ยเขาจะเปิดเผยความเป็นตัวตนชัดเจนมาก แต่ถ้าไม่สนิทกันสักเท่าไหร่ เขาจะคล้ายๆกับว่าใช้เพื่อนเป็นตัวเชื่อม เขาจะผ่อนคลายเวลาอยู่กันเป็นหมู่คณะ เออ อย่างเช่นมีเพื่อนร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขาอยู่ตามลำพังกับคุณสองคนเขาอาจจะพูดน้อย พูดแค่เรื่องงาน พูดแค่เรื่องที่จำเป็น แต่ถ้ามีเพื่อนของเพื่อนอยู่ด้วยอยู่กันเป็นกลุ่ม หรืออยู่ในที่ประชุมแบบนี้ เขาจะคุยเก่งขึ้นมาทันทีอะไรแบบนี้ลักษณะนี้นะครับนี่คือลักษณะเด่นของ The Fool เลยนะครับ แล้วไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมไหมอืม ไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมอีกหรือไม่เกี่ยวกับลักษณะของคนคนนี้ The Hermit โอ้ไม่ธรรมดาคนนี้ มีความหลากหลายในตัวตน The Hermit พระฤาษีออกมาไพ่ฤาษีออกมา เมื่อกี้ The Fool สนุกสนานลันลา มี Hermit ความสงบออกมาทำนายตามหน้าไพ่ได้ว่านะตำราสากลว่าไว้ถ้าสองใบนี้ออกคู่กันแปลว่าคนนี้รู้จักกาลเทศะ รู้ว่าเวลาไหนควรสนุกสนาน รู้ว่าเวลาไหนควรสงบนะ คนคนนี้มีโลกส่วนตัวใช้ได้เลย บางทีในเวลาว่างของเขาคนคนนี้มีโอกาสที่จะเป็นคนปฏิบัติธรรม ชอบธรรมะ ชอบศึกษาเรื่องเกี่ยวกับศาสนา หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความสงบทางใจ และเป็นไปได้ด้วยที่เขามักจะเดินทางไปตามวัดหรือสถานปฏิบัติธรรมต่างๆ ในวันว่างวันหยุดนะครับ เวลาวันว่างวันหยุดอาจจะหาตัวเขาไม่เจอนั่นแปลว่าเขาอาจจะไปปฏิบัติธรรมที่ใดที่หนึ่งเป็นไปได้ หรือแม้แต่การเก็บตัวเงียบๆอยู่กับบ้านเพื่อความสงบคนคนนี้ไม่ธรรมดา จิตวิญญาณฤาษีมา Hermit ขนาดนี้ น่านับถือนะครับ เดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมสิอืมอ๋อละราศีกันก็เด่นนะ ราศีกันก็เด่นนะครับ จะเป็นตัวคุณตัวเขาหรือใครก็ได้ ราศีใดก็ดูได้นะครับ คลิปเสี่ยงทายแบบนี้ไม่จำกัดราศีนะครับ เพียงแต่ความเป็น Hermit ในราศีกันเด่นขึ้นมานะครับ ราศีแรกของวันนี้ และธาตุน้ำก็เด่น ธาตุน้ำก็เด่นมีนกรกฎพิจิก ธาตุอื่นก็ดูได้เช่นกันนะครับ การเสี่ยงทายไม่จำกัดธาตุไม่จำกัดราศีแล้วจะเป็นยังไงต่อไป คนคนนี้เราพอจะรู้ลักษณะของเขาแล้วนะ เป็นคนใกล้ชิดกันเองเนี่ยแหละ ที่มาดีทำดีกับคุณเป็นพิเศษ อยู่ในกลุ่มเพื่อน กลุ่มคนรู้จักกลุ่มคนทำงานด้วยกันอะไรสักอย่างนี่แหละนะ และมีลักษณะดังกล่าว ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเขาไหมครับ เด็กถือถ้วย วันนี้มีทั้งเด็กถ้วยเด็กเหรียญเอ๊ หรือจะมีคนที่ชอบคุณอยู่มากกว่า หนึ่งถึงสอง คนขึ้นไปเดี๋ยวนะขอไพ่ขยายหน่อยสิครับอืม โอเครู้ละอัศวินไม้เท้าวันนี้มีอัศวินถ้วยอัศวินไม้เท้าเด็กถ้วยเด็กเหรียญพลังงานบริบทนี้ไม่ใช่หลายคนลุมจีบคุณไม่ใช่แต่เขาคนนี้มีหลายบุคลิกมีหลายตัวตนในคนเดียวไม่ใช่ว่าไม่ดีเพียงแต่ดังกล่าวไปแล้วว่าเขารู้จักวางตัวให้ถูกกาลเทศะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างยืดหยุ่นปรับตัวให้เข้าได้กับหลายๆสถานการณ์เวลาต้องลุยงานหนักหรือต้องใช้สมองมากๆเขาก็จะเป็นคนลักษณะหนึ่งเวลาพักผ่อนเขาก็จะลันลาบันเทิงได้ลักษณะหนึ่งเวลาพักผ่อนส่วนตัวเขาอาจจะมีโอกาสไปถึงขั้นปฏิบัติธรรมเป็นอีกรูปแบบหนึ่งได้ประมาณนี้เลยนะครับเออหลากหลายดีแฮะคนนี้เดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมซิว่าเขาจะทำยังไงต่อไป เรารู้ลักษณะของเขาแล้วนะ เรารู้ลักษณะของเขาแล้วคนลักษณะดังกล่าวที่ใกล้ชิดคุณอยู่เขารักคุณมากอยากใกล้ชิดคุณเคียงข้างคุณตลอดไป แล้วเขาจะทำยังไงต่อไป สุดยอดตรงหัวข้อเป๊ะเลย เขารักคุณมากและอยากเคียงข้างคุณตลอดไปแล้วไพ่สิบถ้วยก็ออกมาในที่สุดวันนี้ไม่ธรรมดาไพ่รู้ใจเรามากพลังงานวันนี้มีโอกาสเป็นของคุณไม่ว่าคุณจะบอกว่าจะตรงกับชีวิตคุณมากน้อยแค่ไหนนี่คือการพยากรณ์อนาคตมีโอกาสตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บริบทของแต่ละท่านแต่สิบถ้วยออกมาแล้ว Ten of Cups ขนาดนี้ตำราสากลว่าไว้ชัดเจนแนวทางสากลนิยมตีความสิบถ้วยไว้ว่าเป็นไพ่ครอบครัวสุขสันต์เออใครหยิบได้ใบนี้เสี่ยงทายได้ใบนี้ได้ดูคลิปนี้ณเวลานี้นาทีนี้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตครอบครัวอย่างแรกเลยครอบครัวโดยกำเนิดพ่อแม่พี่น้องจะมีความสุขสบายดีถ้ามีปัญหาใดๆจะคลี่คลายได้นะครับส่วนที่มีความสุขสบายดีอยู่แล้วก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปส่วนในความหมายที่สองก็คือครอบครัวที่สร้างเองสามีภรรยาบุตรบริวารอะไรแบบนี้คุณจะมีความสุขว่าง่ายๆว่าใบนี้เป็นสัญญาณที่ดีในการสร้างครอบครัวซึ่งกันและกันหัวข้อนี้ที่บอกว่าใครบางคนกำลังรักคุณมากและอยากมีอนาคตกับคุณอยากเคียงข้างเคียงคู่คุณเขาจริงจังขนาดอยากสร้างครอบครัวกับคุณไม่ธรรมดาเออแล้วเขาจะทำยังไงต่อไปดูสิครับ มาดูกันนะเขาจะทำยังไงต่อไปว่ากันตามดวงชะตาตามความเชื่อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับการเสี่ยงทายแบบนี้ไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่ออย่ากดข้ามนะดูให้ตลอดนะครับแล้วก็ โอ้ หกถ้วยการมอบสิ่งดีๆให้แก่กันยินดีด้วยคุณเจอคนดีแล้วรักษาเขาหรือเธอไว้ให้ดีไม่ว่าเขาหรือเธอจะเป็นใครก็แล้วแต่และใบนี้ยังตีความได้อีกอย่างว่าเป็นคนคุ้นเคยจริงๆไพ่ใบนี้ออกมาตอกย้ำชัดเข้าไปอีกว่าเป็นคนคุ้นเคยรู้จักกันดีมากๆอยู่แล้วเคยเกี่ยวข้องกันแล้วหรือแม้แต่เกี่ยวข้องกันอยู่จนถึงปัจจุบันอาจจะเรียกว่ามีความสนิทสนมกันระดับหนึ่งแต่ยังไม่ได้ลงลึกขนาดจีบกันยังไม่เคยจีบกันยังไม่เคยคบหากันจริงๆหกถ้วยออกมานี้เราจะทายว่าแฟนเก่าก็ได้แต่ผมยังมองว่าบริบทนี้ไม่ใช่แฟนเก่า บริบทนี้ตัดแฟนเก่าออกไปได้เลย ให้มองที่คนคุ้นเคยคนกันเองที่จะมามอบสิ่งดีๆให้กันนะครับ มามอบมิตรภาพอันดียื่นสิ่งดีๆให้กันแบบนี้นะไพ่หกถ้วย การยื่นสิ่งดีๆ มอบสิ่งดีๆให้กันชัดเจนมาก คนนี้รักคุณมาก รักคุณมาก อยากสานสัมพันธ์กับคุณอยากครองคู่เคียงคู่คุณไปตลอดชีวิตนะตราบนานเท่านานโอ้ ซาบซึ้งซาบซึ้งเดี๋ยวมาดูสิไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติม ทิศทางความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรเขาจะทำอย่างไรต่อไป และคุณควรจะวางตัวอย่างไร หกเหรียญเอ้ยแจ๋วเลย ใบนี้ออกมาน่ารักมากหกเหรียญ Six of Pentacles เข้าทางเลย ถ้าคุณเป็นสายบุญนะเข้าทางเลย เพราะเขาเองก็เป็นสายบุญ ถ้าเป็นสายบุญด้วยกันทั้งคู่นะชวนกันไปทำบุญเออชวนกันไปทำสิ่งดีๆหากิจกรรมทำบุญทำกุศลร่วมกันหรือถ้าไม่ใช่บุญกุศลโดยตรงเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ใดๆก็ได้ที่ทำร่วมกันได้ที่ทำร่วมกันได้สานสัมพันธ์กระชับมิตรอะไรแบบนี้เธอชอบอะไรเราชอบอะไรลองคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันดูเออกิจกรรมใดทำร่วมกันได้ลองทำร่วมกันดูจะทำให้คุณกับเขาสนิทสนมกันมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการชวนกันไปทำบุญเอาลองดูนะโอ้ดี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 ทิศทางดีจะเป็นอย่างไรต่อไป แนวโน้มความสัมพันธ์จะก้าวหน้าช้าหรือเร็วทันใจหรือไม่อย่างไรเออ โอ้โห หายห่วง ราชินีเหรียญ Queen of Pentacles เขามองคุณดีมากๆในสายตาเขามองคุณดีมากๆแล้วเขาไม่ได้มองใครอีกแล้วณเวลานี้คุณคือที่สุดของเขานี่ไม่ได้เวอร์ทำนายตามตำราสากลความราชินีเหรียญเขามองคุณเลิศเลอ perfect ที่สุดในสายตาเขาคุณอาจจะถ่อมตัวว่าโอ้ยฉันก็ธรรมดานะไม่ได้มีอะไรมากมายนั่นคือตัวคุณคุ้นเคยกับตัวคุณและการถ่อมตัวของคุณเป็นเรื่องดีแต่ในสายตาเขาและในสายตาคนอื่นคุณ perfect มากๆนะย้ำว่าในสายตาเขานะคุณ perfect มากๆเขายกย่องเชิดชูคุณมากและนอกจากการที่เขาจะยกย่องคุณแล้วเมื่อราชินีเหรียญปรากฏออกมาตำราสากลว่าไว้ว่าคุณสุภาพสตรีมีโอกาสได้ยกระดับฐานะทางสังคมอ่าส่วนคุณสุภาพบุรุษมีโอกาสเป็นดวงนารีอุปถัมภ์คบหาสุภาพสตรีแล้วมีโชคดีแบบนี้ได้ด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งในภาพรวมไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่คุณมีดวงร่ำรวยนะมีดวงร่ำรวยแต่ต้องเข้าใจตรงกันนะว่าไม่ใช่หยิบปุ๊บรวยปั๊บไม่ใช่เสี่ยงทายได้ใบนี้รวยทุกคนไม่ใช่นะมันขึ้นอยู่กับวาสนาเดิมพื้นดวงเดิมของแต่ละคนด้วยทำบุญมาไม่เท่ากันบุญเก่าบุญปัจจุบันแต่ละคนไม่เท่ากันเพียงแต่ว่าใบนี้เป็นการเสี่ยงทายเพื่อยืนยันว่าคุณมีโอกาสร่ำรวยถ้าคุณตั้งใจจริงมุ่งมั่นขยันขันแข็งซื่อสัตย์สุจริตนะแล้วก็หมั่นทำบุญทำกุศลคุณมีโอกาสร่ำรวยได้ย้ำว่ามีโอกาสจะไม่ได้เท่ากันทุกคนแต่ก็มีโอกาสนะครับไม่ธรรมดาเอ้ยพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆมาดูกันต่อสิ ทิศทางความสัมพันธ์นี้น่าสนใจเขารักคุณมากเขาอยากเคียงคู่คุณไปตลอดชีวิตอยากเคียงคู่คุณตลอดไปอยากเคียงข้างคุณตลอดไป เขาจะ action ใดๆเร็วๆนี้หรือไม่ สิบเหรียญเฮ้ย ไม่ธรรมดา วันนี้มีทั้งโอ้โห หกเหรียญ ราชินีเหรียญเด็กเหรียญสารพัดไพ่ดีๆและก็สิบถ้วยสิบเหรียญ สิบถ้วยสิบเหรียญนี่ถ้าคุณคบหาเขาแล้วถ้าคุณมีแฟนแล้วนะกรณีคนที่มีแฟนแล้วมาดูคลิปนี้คุณเตรียมตัวแต่งงานได้เลยจะมีการขอแต่งงานเกิดขึ้นเร็วๆนี้หรือบางคนขอกันไปแล้วด้วยซ้ำนะบางคนกำลังอยู่ในขั้นตอนการเตรียมงานแต่งงานด้วยซ้ำในบางท่านหรือบางคู่แต่งไปแล้วหมาดๆเลยก็เป็นไปได้นะครับอย่าลืมว่านี่คือพลังงานรวมอะไรก็เกิดขึ้นได้ดีๆทั้งนั้นเอาเป็นว่าใบสองใบนี้เป็นนิมิตหมายอันดีว่าคนโสดจะเจอคู่จะเจอคนรู้ใจมีโอกาสยกระดับเลื่อนฐานะจากเพื่อนเลื่อนสู่แฟนจากแฟนขอแต่งงานกันคนที่แต่งงานไปแล้วมีครอบครัวแล้วจะมีความสุขความเจริญยาวๆไปเลยโอ้โหไม่ธรรมดา ขออีกสักใบสิครับ และทิศทางชีวิตจะเป็นยังไงต่อไปจะมีสิ่งใดต้องระวังหรือไม่ขอให้ไพ่แนะนำทีนะครับอืม สบายใจได้ แทบไม่ต้องระวังระแวงสิ่งใดเลย Strength ออกมาไพ่น่ารักของผมที่ผมชอบมากหญิงแกร่งกับสิงโตใบนี้ตำราสากลว่าไว้เมื่อ Strength ปรากฏ เรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายชีวิตจะค่อนข้างผ่อนคลายชิวๆปัญหาที่ดูเหมือนหนักก็จะไม่หนักอย่างที่คิดเอาอยู่ทุกสถานการณ์แบบนี้ย้ำเลยว่าเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายชีวิตดีๆนะคุณกับเขาคบกันแล้วจะเข้ากันได้ดีอย่างมากเลยหญิงสาวแกร่งกอดสิงโตเชื่องๆไว้ในอ้อมกอดสิงโตยอมให้กอดง่ายๆที่ไหนอะถูกไหมล่ะนี่เราทำนายตามหน้าไพ่ตามตำราสากลเลยไพ่ Strength ออกมาหญิงแกร่งกับสิงโตเชื่องๆเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายนะครับโอเคอีกสักใบไหมอีกสักใบส่งท้ายเนาะ เออ เห็นความสุขแล้วล่ะพลังงานความสุขเต็มเปี่ยมวันนี้ไม่มีไพ่เสียเลย มีเจ็ดดาบใบแรกนิดเดียวที่อาจจะบ่งบอกถึงว่าให้ระมัดระวังการมากคนมากความเอออย่าไปฟังใครมากใครจะพูดถึงเรายังไงช่างเขาเรามีความสุขของเราพอละประมาณนี้นะครับ ขอใบส่งท้ายสวยๆสักใบนะ โอ้โหสวยจริงไพ่รู้ใจเราสุดๆเสี่ยงทายกันเห็นเห็นได้ The Star ชัดเจนแล้วว่าชีวิตของคุณสุขสกาวพราวแสงนะสุขสกาวพราวแสงหมายความว่าอย่างแรกเลยใบนี้ถ้ามีปัญหาใดๆอยู่จะได้รับการเยียวยาแก้ไขมีความสุขมากขึ้นแน่นอนและอย่างที่สองตรงตัวความ The Star ทั้งคุณและเขาต่างเป็นที่สนใจมีความเจิดจรัสในสังคมมีหน้ามีตามีชื่อเสียงมากขึ้นโดยลำดับไม่ว่าคุณกับเขาจะทำงานใดๆอยู่ก็แล้วแต่มีโอกาสเป็นที่รู้จักมีโอกาสมีชื่อเสียงมากขึ้นการมีชื่อเสียงสมัยนี้ไม่ยากเราแทบทุกคนมีสื่ออยู่ในมือแสดงความสามารถแสดงคุณสมบัติแสดงทักษะพิเศษให้คนทั้งโลกได้เห็นคุณกับเขามีโอกาสเป็นที่สนใจมีโอกาสมีชื่อเสียงและร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆร่วมกันมีความสุขยาวๆไปเลยดวงชะตามาแบบนี้จะเกิดขึ้นจริงแค่ไหนอยู่ที่คุณนำไปปฏิบัติประยุกต์ใช้นะครับโอเค ยินดีด้วยขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ